สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านขุนแม่ลาของเราค่ะ โรงเรียนของเราบริหารโดยนายจิตรินชาเจริญอภินันท์ค่ะ ปัจจุบันในโรงเรียนของเรามีครูอยู่ 11 ท่านและนักเรียนอีก 66 คนค่ะ เราเข้าไปชมโรงเรียนของเรากันเลยค่ะ และนี่คือห้องอนุบาล ไปดูกันเลยค่ะ
การจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นปฐมวัย เน้นการใช้สื่อการสอน และการลงมือปฏิบัติตามหน่วยการเรียนรู้ โดยใช้ Active Learning ทั้งนี้ยังมีการเสริมประสบการณ์ให้ผู้เรียนตามพัฒนาการทั้ง 4 ด้านค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะกับห้องอนุบาล ต่อไปเราไปดูห้องประถมต้นกันต่อเลยค่ะ
ในระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น เน้นการอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น ครูนำสื่อการสอนมาใช้ในห้องเรียน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสอนได้ดียิ่งขึ้น ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ทั้ง 8 กลุ่มสาระค่ะ
ส่วนตึกนี้เป็นห้องของพี่ๆป.4 5 6 ค่ะ
และในระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย เน้นเสริมประสบการณ์ โดยให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง โดยใช้สื่อการสอนและเทคโนโลยีที่ทันสมัยค่ะ ในห้องเรียนมีการจัดบรรยากาศการเรียนการสอนเพื่อกระตุ้นและสร้างความสนใจให้ผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนมีประสิทธิภาพและมีความสุข ตามนโยบายเรียนดีมีความสุขค่ะ
นอกจากนี้เรายังมีโครงการสุขาดีมีความสุขที่ได้รับการสนับสนุนจากสพฐค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายเจตรินชัยเจริญอภินันท์ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขุนแม่ลา โรงเรียนบ้านขุนแม่ลา ได้ดำเนินการตามจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 2 โดยเน้นความปลอดภัย สะอาด ร่มรื่น และสวยงาม ในด้านความสะอาดและความปลอดภัย ทางโรงเรียนได้ปรับภูมิทัศน์ตามจุดต่างๆ ในห้องเรียนและบริเวณโรงเรียน และจัดทำแผนเผชิญเหตุเพื่อเตรียมความพร้อมในด้านความปลอดภัยให้ผู้เรียน ส่วนด้านความร่มรื่นและความสวยงาม โรงเรียนได้มีการประดับตกแต่งและมีการปลูกต้นไม้ เพื่อให้มีความร่มรื่น สามารถใช้ในการจัดการเรียนการสอนนอกห้องเรียนได้ รวมไปถึงนักเรียนสามารถเล่นหรือทำกิจกรรมใต้ต้นไม้ได้ ทั้งนี้ยังมีการตกแต่งและจัดมุมต่างๆ ในห้องเรียนให้มีความสวยงามตามนโยบาย น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน น่าเชื่อถือ
และนี่คือโรงเรียนของเรา โรงเรียนบ้านขุนแม่ลาค่ะ